คนอายุเยอะที่ทำงานเกี่ยวกับเกี่ยวกับเนี่ยเกี่ยวกับความเกี่ยวกับประเทศเราเนี่ยหน่วยงานใหญ่ๆเลยเนี่ยนะคือถ้ารู้สึกว่าตัวเองแก่รู้สึกว่าตัวเองนี้ประสิทธิภาพไม่เพียงพอแล้วใช้แต่ความรู้เดิมๆมาพัฒนาประเทศเราถ้ารู้สึกว่าทำไม่ได้แล้วช่วยลาออกเชื่อผมนะ เออการการลาออกครั้งนี้ผมว่าประเทศเรามันอาจจะมันอาจจะดีขึ้นมากกันถูกไหมล่ะเพราะว่าเบอร์เรามันอยู่กับอดีตอยู่เลยล่ะถ้าพูดถึงนะคนบริหารเราชุดบริหารของเราชุดใหญ่ๆที่ประเทศเราที่คุมประเทศอยู่ตอนนี้นะชุดบริหารส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนสมัยก่อนไปเขายังไม่ปล่อยอำนาจนะเขาไม่ปล่อยจริงแต่ว่าจะเขารักหนักกับอำนาจนะ ลาออกให้หมดเลยแล้วเอาดังให้เงินเดือนให้ไอ้นู้นเลยบำนาญเลยเอานะช่วยออกก่อนแต่ว่า ออกเลยอย่าอยู่เด็ดขาดน้ำใจเก่งมาแต่ไหนไม่เกี่ยวช่วยออกถ้ารักประเทศช่วยออกแล้วให้เด็กรุ่นใหม่มันขึ้นไปนะคนรุ่นใหม่มันขึ้นไปนะผมเชื่อว่า <laughs> ประสิทธิภาพงานคนละเรื่องเลยถูกไหมล่ะประสิทธิภาพนะ ประสิทธิภาพงานที่ทำมันนะคนรุ่นนั้นกับคนรุ่นใหม่ถ้าเข้าไปทำในหน่วยงานเดียวกันเนี่ย คนละเรื่องแม่เอ้ยมันคนละชั้นกันเลยเนี่ยถูกไหมล่ะเขียนบนดาษอยู่เลยมีปัญหาอะไรจดกันในดาษอยู่เลยนานเลยแล้วนี่เลยแบบนี้นะเออคนรุ่นใหม่ไม่จดอะไรมันทำวิธีอื่นนะถูกไหมล่ะ เที่ยวนั่งโน้นนั่งนี้ สู้ไม่ได้หรอกสู้คนรุ่นใหม่ไม่ได้หรอกอร่อยเก่งให้ตายกับเรา มันไม่มีทางอื่นแล้วประเทศเรา ประเทศเราอีดีขึ้นยากมากแต่ว่าคุณยังใช้คนรุ่นนี้ไปบริหารอยู่เลยเอาตามผมเชื่อว่าที่ประเทศเรามันได้อยู่กันแบบนี้เพราะว่าคนรุ่นเก่านะผมไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะผมไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดีเขาเป็นคนดีในบางคนเขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนดีนะแต่ที่เราต้องการให้ออกก็เพราะว่าเขาไม่ทันสมัยแล้ว เขาไม่ทันสมัยแล้วโลกเราประเทศเรามันเดินไปยังอนาคตมันไม่ใช่เดินเราไปอดีตถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นคนที่มาบริหารก็ต้องเป็นคนแห่งอนาคตถูกไหมล่ะแล้วคนแห่งอนาคตเปลืออายุหกสิบห้าเก้าห้าแปดแล้วเป้อันนั้นมันไม่ใช่แห่งอนาคตเลยเน้นอันนั้นมันแห่งอดีต <laughs> เดี๋ยวคนแก่ก็โกรธอะไรอย่าเล็งมากดราม่าให้ตายตัวเดียวตัวเดียวคนรุ่นสี่ห้าหกสิบมาดาวจ่าพากลาวกูจบลา เล่งไม่ก้าวเรื่องดราม่าละ บูลลี่คนแก่แล้วจ่าพากขึ้นข่าวช่องวันเลย จ่าพากบูลลี่คนแก่วะกระแสสังคมรับไม่ได้ถล่มยับวะ <laughs> คนรุ่นใหม่มาช่วยมั่งไงถูกไหมล่ะไม่ใช่ว่าคนรุ่นใหม่ย้อนเอาแต่เราพอมีปัญหาตัวลงไม่มาช่วยเรามั่งอ่ะตายนะครั้งหน้าเราไม่เหลงแล้วกันนะถูกไหมล่ะอย่าที่เราเหลงก็เพราะว่าเราเห็นดูประเทศนะถูกไหมล่ะ ประเทศมันถูกบริหารด้วยนั้นเอออย่าเหลงมากว่ะ เดี๋ยวคนน้อยใจล่ะนะ อย่า ผมไม่ชอบเลยนักการเมืองดีดีให้ตายผมก็ไม่ค่อยชอบถ้าแก่ไม่รู้ใส่จริงนะผมไม่ชอบเลยนักการเมืองที่อายุเยอะ เขาไม่ทันเกมมันผมว่านะ ไม่ใช่เขาไม่ทันเขาไม่รู้เขาไม่รู้เขามองไปไม่ไกล เขาอายุเยอะกันเนี่ยเหมือนคนเก่งๆนะคนเก่งๆที่คนเป็นเป็นคนรุ่นใหม่ที่มันเก่งๆเขามองไปได้ถึงสามสี่สิบปีว่ามีเกิดอะไรขึ้นข้างหน้า เขามองไปถึงนั้นได้คนรุ่นใหม่ที่มันเก่งนะไม่ใช่แบบเราอะนะเรามองไปปีครึ่งก็ไม่รู้ว่าถูกไหมทีนะแต่ว่าเราพูดถึงคนรุ่นใหม่ที่มันเก่งนะนักวิชาการอะไรที่มันเก่งๆนะเออที่มันเก่งๆไอ้พวกนั้นมันรู้ไปนะสามสี่สิบปีข้างหน้ามีเกิดอะไรขึ้นบ้างมันคาดการมันมันคาดคะเนโอกาสถูกมากพวกนั้นนะคือมันผิดพลาดไม่มากเลยเอานะเลยง่ายๆนะมันต้องเกิดสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้พวกนั้นรู้ แต่ว่าคนรุ่นอายุหกสิบนี่ผมว่า เขามองไปไม่ถึงเลยถึงขนาดนั้นนะถูกไหมนะเขามองไปได้แค่อย่างมากก็ห้าหกปีนี่ปีที่เจ็ดนะว่าไม่ถูกสักนิดแล้วเลยแบบนี้นะเออประเทศเราที่ว่ามันมันมันนั้นมาไม่ได้บางทีมันเกิดจากเรื่องนี้กันนะนะผมว่านะ โอ้ยมันโลกมันไปเร็วมากตอนนี้นะโลกมันไปจนนิดที่ว่ามันหมุนจนนิดที่ว่าดูไม่ทันนั่นไง คนแก่ดูไม่ทันนั่นไงไอ้ความที่โลกไปหมุนเร็วขนาดไหนคิดเลยนะถึงถ้าเรามีคนรุ่นนั้นนั่งทำงานอยู่เนี่ยประเทศเรามีไปเปลือถูกไหมล่ะประเทศเรามันดีทันเพื่อนเปลือเพื่อนเขาไปพักเดียว เพื่อนเขาไปพักเดียวถึงเราไปไม่รอดเพราะว่าคนขับเรามันนั่นมันไม่ทันสมัย เขาไม่รักประเทศเลยนะบางทีเขารักกันในประเทศเขาคิดว่าเขาทำได้เลยเนี่ยคนรุ่นนั้นผมเชื่อว่าเขาคิดว่าเขายังทำได้เลยความคิดของเขาอะนะเขาคิดว่าเขายังทันเลยกับโลกใบนี้นะ เขาคิดว่าเขาทันเลยซึ่งเขามั่นใจตัวเองเกินเขาไม่ทันเนี่ยเขาไม่ทันเปลือคนรุ่นนั้นนะอิงมาทันเด็กเปลือแหละแม่ หมดติด เก่งให้ตายก็เราแล้วเก่งความรู้หรอกเราเราต้องมีวิธีการถูกไหมล่ะถึงวิธีการนั้นทำไม่ได้เพ่คนรุ่นนั้นความรู้มีแต่ว่าวิธีการนั้นมันไปไม่ได้เพ่วิธีการของคนรุ่นนั้นมันมันยากมากอะไรแบบนี้นะถึงคนรุ่นใหม่วิธีการอาจจะง่ายกว่านั้นมันทำง่ายกว่านั้นอะไรแบบนี้เขาทำไม่ได้เขาออกไม่รู้ทำหรือกัน เราถูกปกครองด้วยคนรุ่นแก่เกินตอนนี้ผมว่าประเทศเรานะ ถูกปกครองโดยคนกลุ่มที่ว่ามัน มันไม่ใช่อนาคตแล้วเลยคนนั้นนั่นนะประเทศเราหยุดพัฒนานานมากแล้วกันแล้วนะ <laughs> หยุดได้ง่ายๆเลยแต่ว่าเหลือเชื่อนะแม่มันหยุดง่ายหน่อยวะ ออกดิกบ้าเลยไปปล้ำเป็นอะไรวะ ออกมานั่งกับลูกกับหลานไรนั่งกินกาแฟสูบใบจากยาเส้นไรที่บ้านไม่บักตื่นบัวเช้าไปทำงานอยู่ละเบี้ยก็ยังลุยไปแล้วปล้ำเป็นอะไรไม่รู้อยากใหญ่อยากโตอยากทำอะไรไม่รู้นะ ไม่อยากมีความสุขมั้งวะชีวิต แม่อายุขนาดนั้นแล้วปล้ำเป็นของใหญ่ของโตอยู่เลยเบี้ยลุยเบ้ถ้าจนไม่เบื่อนะเออเอาเงินเดือนไปจ่ายเลยแต่ว่าถ้ารวยขนาดนั้นไอ้ปล้ำเป็นอะไรอะออกมาให้คนรุ่นใหม่มันขึ้นไปมั่งนะคนรุ่นใหม่หาไม่ที่ได้อยู่แล้วตอนนี้ไอ้คนรุ่นเก่าๆปล้ำเถื่อมหน้ากันเป้ปล้ำหนัดอยู่เลยบางทีคนรุ่นเก่าๆปล้ำมีเป็นไงกันหนัดอยู่เลยคิดเลยนะถึงคนรุ่นใหม่มีขึ้นไปเปลือไอ้พวกนั้นนะอืมพวกนั้นมันตั้งกฎกติกาห้ามคนรุ่นใหม่ไม่เม็ดแล้วแล้วมันตั้งมันขวางเต็มที่ถูกไหมล่ะช่วงอายุนั้นนะช่วงอายุคนคนอายุเยอะมันทำเต็มที่แหละที่จะไม่ให้คนรุ่นใหม่ขึ้นไปเพราะว่าถ้าเขาขึ้นไปก็มันก็หลุดเลยถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราตามันสู้กันนานเลยเรื่องนี้ประเทศเราเรื่องที่คนรุ่นใหม่จะขึ้นไปแทนรุ่นเก่ามันสู้กันนานมากเลย เพราะว่าคนรุ่นเก่าชาติใจมันโหดเหี้ยม คนรุ่นเก่าๆใจโหดเหี้ยมมากถ้าพูดถึงอะนะไม่ยอมให้คนรุ่นใหม่บริหารประเทศคิดเลยนะถึงโลกมันหมุนหายไปแล้ว โลกมันไปจนนี่ที่ว่านะไอ้ยา โลกโหดนะแต่ว่านะโลกเรานี่มันไปไกลนะไปเร็วมากแม่ถึงผู้บริหารเราจะแต่เชื่องช้าทำอะไรเชื่องช้าคิดไปไม่ทันเพื่อนไม่ยอมออกจริงจะจะใส่อีกทีวะเสพติดอำนาจหมดแล้วชาติคนใหญ่คนโตเราจะ ปล้ำมีเป็นใหญ่เป็นโตกันพักเดียว ไม่สนใจแล้วประเทศอีเดินถูกทางไหมอะไรไม่เกี่ยวให้มันไหลไปตามมันในประเทศอยู่มาบรรพลือก็ให้มันไปแบบนั้นบริหารไปเหมือนน้ำคลองนะบริหารเหมือนน้ำคลองน้ำไหลไปทางไหนก็ไปทางนั้นตามใจมันมันไหลไปทางไหนแบบนี้นะประเทศ เพราะไม่มีความรู้ใหม่ๆที่ไปเปลี่ยนทิศทางน้ำอะไรแบบนี้นะถ้าว่าเราเปรียบเทียบกับคลองนะคนรุ่นเก่าๆมันก็ปล่อยให้น้ำมันไหลไปตามคลองนะมันมีทางอยู่แล้วถูกไหมล่ะมันเคยไหลไปทางนั้นก็ให้มันไหลไปทางนั้นแต่ว่าถ้าคนรุ่นใหม่มาจะเปลี่ยนเส้นทางถูกไหมล่ะมันไหลเจหนัดตรงนี้เลยสายเดียวเลยไหมมันอาจจะเปลี่ยนเส้นทางน้ำไปไปทางอื่นนะแบบนั้นมันคิดไปได้ถูกไหมล่ะเพราะว่ามีเครื่องมือเทคโนโลยีคิดอีทำได้นะแต่คนรุ่นเก่าๆมันคิดไปไม่ได้เลยมันขุดเปลี่ยนทางน้ำเปลือถูกไหมล่ะไม่มีแมคโครเออถึงคนรุ่นใหม่มันคิดได้ถูกไหมมันเปลี่ยนเส้นทางน้ำมันใช้วิธีนู้นเปลี่ยนมันใช้ได้เพราะฉะนั้นเรียนนั้นนะประเทศเราแบบนั้นนะ เซ็งนะไม่ยอมเราเลยจ้ะใจโหดเหี้ยม อำมหิตเขาเรียก <laughs> เลงดราม่าเดียวคนรุ่นเก่าๆมาด่าเราตัวเดียว บ้าจริงเนี่ยแต่ว่าสมควรเลงเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ใกล้ๆเลงเรื่องนี้เรื่องเรื่องรุ่นเขาเลงกันแล้วเขาเลงแบบนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้เลงไปถึงการเปลี่ยนขั้วทุกทุกขั้วในในไทย มันสมควรเปลี่ยนมากกันประเทศเรา คนแก่ๆงอนเราตัวเดียวอย่า เอฟ ซี แก่ๆไม่ไม่ใช่ว่าผมไปว่าคนแก่ไม่เก่งต้นแก่เก่งแต่ว่ามันไม่ทันนะแล้วไม่ยอมรับเออคำถามคือยอมรับไหมนี่เอานะคนอายุเยอะยอมรับไหมว่าว่าคุณนะไม่ทันเด็กเอานะยอมรับไหมเออถ้ายอมรับก็สมควรออกถ้าคุณไม่ยอมรับคุณว่าคุณเก่งกว่าก็ออกก็ทำงานไปเอาต่อไปก็ทำต่อไปเอออิ่มวันไหนก็ออกก็ได้เออเอานะ ทำนะ ถ้าคิดว่าเองเก่งอยู่เลยก็ทำนะใครว่าอะไรถูกไหมล่ะคุณมีอำนาจคุณก็ทำนะ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณคิดว่าคุณไม่ทันเด็กแล้วนี่คุณการุณาออกถ้าเป็นคนดีนะเออถ้าถ้าว่าเป็นคนดีนะตามใจตำแหน่งใหญ่ปรือเลยถ้าเป็นคนดีแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ทันแล้วเนี่ยการุณาการุณาออก